ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม
พอดีมี เอ่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามในช่องมาครับเหม็นมาว่า บกฮุ่งนี่ ว่าเขาเฮ็ดจังไดมันจังสิแตกงาวซั่นครับคุณพ่อพอดีมื้อนี้ผมก็เลยได้เข้ามาหาคุณพ่อขอความรู้ครับมื้อนี้
อ๋อ บักฮุ่งเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิแตกง่า
ครับผมจากจากคลิปที่แล้วครับที่เฮาตอนบกฮุ่งครับผมก็เลยว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เราเฮาเฮ็ดจังไดมันจังสิแตกงาให้ได้ตอนใดหรือจังไดใดครับคุณพ่อมื้อนี้ก็เลยผม
อืม
ก็เลยสิมาขอความรู้พ่อเพื่อจะได้ตอบคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ถามมาครับคุณพ่อ
อันนี้ก็เอาจั่งซี้ซะเนาะ อัน พ่อเองก็เป็นคนที่อายุหลายแล้ว ก็เว้าอีหยังก็บ่อยากเว้าความตั๋วความหลอกกันเว้ากันจริงๆเว้ากันตรงๆโลด อันใดมันเฮ็ดได้เฮ็ดแล้วเกิดผลก็จั่งค่อยเฮ็ดค่อยทำมันอันใดมันบ่เกิดผลก็อย่าไปตั๋วกันให้มันเสียเวลาเนาะ บัดทีนี้ตามความเข้าใจหรือว่าประสบการณ์จากที่พ่อเคยเฮ็ดมานี่
อืม
เรื่องของบักฮุ่งนี่ คือยุคนี้สมัยนี้นี่ มันเป็นยุคที่เขามีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา อ่า สายพันธุ์บางสายพันธุ์นี่ เพาะเม็ดกะซางเกิดขึ้นมาศอกหนึ่งนี่มีหน่วยแล้วก็มี
อืม
เอออยู่บ้านพ่อนี่ก็มี
ไอ้ที่ว่าเกิดมาน้อยๆนี่ก็เป็นหน่วยบ่คุณพ่อ
เป็นหน่วยแล้ว
อ๋อ
อ่าบัดที่นี่ อ่าพ่อก็เข้าใจว่าคือคนแตะกอนนี่ เป็นหยังเพิ่นจังพยายามอยากคิดเฮ็ดในเรื่องของการตอนอ่าการขยายพันธุ์โดยการตอนเพิ่นก็พยายามเรียนพยายามรู้พยายามศึกษาพยายามเฮ็ด อ่าลองผิดลองถูกมาตลอด
อืม
ก็เพื่อว่าอยากได้บักฮุ่งเตี้ย
อืม
อืมอยากให้มันหน่วยดก
ครับ
ก็แม่นเป็นไปได้ คันยุคนั้นสมัยนั้นแม่น
อืม อืม
บัดนี้มายุคนี้สมัยนี้ คิดว่ามันบ่จำเป็น เนาะเพราะว่าสายพันธุ์มันเขาพัฒนาขึ้นมา
ครับ
อ่าเกิดขึ้นมาเป็นหน่วยโลดก็มี
แม่นน่ะที่เขาว่าดัดแปลงพันธุกรรมบ่คุณพ่อ
แม่นแม่น
อ๋อ
อ่า จะว่าดัดแปลงก็แม่นหรือว่าคือของพวกหมู่นี้นี่การการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนี่
ครับ
จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะกลายพันธุ์แต่การกลายพันธุ์ของมันนี่มันก็ไปได้ทั้งดีและก็ทั้งเลว
อืม
เอ่อทั้งเลวก็คือ
อืมครับ
ผิดแผกแตกต่างไปในทางที่ให้ผลผลิตต่ำ
หมายถึงว่าที่เฮาปลูกแล้วมันกลายพันธุ์แม่นบ่คุณพ่อ
อ่านั่นแหละนั่นแหละมันกลายพันธุ์ไป
กะสิ กะสิมาหมายถึงว่าเฮาเอาเม็ดมาเพาะเรื่อยๆไปจังซี่ก็มีการกลาย
กลายพันธุ์
หรือว่าปลูกหลายๆต้นเรียงกันหลายๆพันธุ์กับผสมเกสรข้ามกันไปกันมา
แม่นนั่นล่ะคือคือการกลายพันธุ์นั่นแหละจังว่าการกลายพันธุ์เนี่ยมันกลายพันธุ์ไปถึงทางดีและก็ทางเลว
อืม
อ่าทางดีก็คือมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่มันพัฒนาของมันคือกันแล้วก็ไปในทางที่ดี
อืม
เกิดขึ้นมาอ้อปอแอแปะก็เป็นหน่วยแล้วก็มี
อืม อ
นะคือจังซั่น
ื ม
ฉะนั้นเฮาก็ อาศัย ความใส่ใจ และก็ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง
อยู่กับมันเนาะคุณพ่อเนาะสังเกตมัน
แม่นนั่นล่ะ คือเว้าง่ายๆว่าตอนนี้ปัญหาของเกษตรกรเท่าที่พอแนมเห็นนี่เนาะ
ครับ
อ่าที่มีปัญหาอยู่ซุมื้อนี่คือหนึ่งบ่ใส่ใจกับอาชีพของเจ้าของ
อืม
อืม ไปจำเขามา
ครับ
ไปฟังเขามา
ครับ
ได้ยินเขาว่าอีหยังจังซี่แล้วก็เฮ็ดไปมันก็ได้มาแบบลุ่มๆดอนๆจังซั่นล่ะ
ครับผม อืม ครับ
ถ้าคือจังพอนี่ ก็บ่อยากเว้าบ่อยากคุยหรอกแต่ว่าเท่าที่เฮ็ดมานี่ที่เกิดที่เป็นที่เห็นได้อยู่ซุมื้อนี่ก็คือเกิดจาก
ครับ
เอาใจใส่
เฮาอยู่กับมัน
แม่นอยู่กับมันเอาใจใส่
อื ม
อ่ามันสิพัฒนาไปจังไดเฮาก็มีจะบันทึกด้วยเอกสารก็ได้
ครับ
เฮาสิบันทึกด้วยสมองของเฮาก็ได้เพราะเฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อ
อืม
อ่า
สำหรับผู้บางคนเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาเพิ่นมีงานประจำมาสิเนาะเพิ่นอาจสิปลูกที่ไว้แต่ว่าเพิ่นเขาเพิ่นเพิ่นอาจสิบันทึกไว้ก็ได้เนาะว่าเออมันเป็นจังซั่นจังซี่
อ่า อ่านั่นจังซั่นก็ได้นี่แหละ
มันมีการเปลี่ยนแปลงจังซั่นจังซี่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม นั่นแหละ
ก็คือเฮาใส่ใจปลูกแล้วก็ใส่ใจกับมันเวลาอาจสิน้อยแต่ว่าโดนเฮามาเบิ่งแหน่ก็
แม่น
จดมันเบิ่งจดจำมันแน่ว่าสังเกตมันแน่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอหย่างจังซี่แม่นบ่คุณพ่อ
นั่นแหละนั่นแหละจังซั่นแหละ
อืม
นั่นแหละบัดที่นี่คันว่าอยากฮู้เนาะ
ครับครับครับ
เออว่าเฮ็ดจังไดมันสิมันสิแตกแตกแตกแหนง
แตก ครับผมเออแตกเนี่ยให้มันออกได้หลายแหนงครับ
แตกแขนง บัดที่นี่การแตกแขนงของบักฮุงนี่มันบักฮุงมันมีหลายสายพันธุ์เด้
อื
เออมันมีหลายสายพันธุ์หลายยี่ห้อมันสิเป็นแขกดำแขกนวล
ม อืม
แขกดำแขกนวลกับแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันอีก
อืม
นั่นก็คือเกิดจากการเขาเขาใส่ใจนั่นแหละเขาเก็บสายพันธุ์ที่เขาเขาเฮ็ดเองอ่ะ
ครับครับ อืมหมายถึงว่าพันธุ์ที่เฮาปลูกพื้นที่นี่หน่วยดกแต่ไปอีกพื้นที่หนึงอีกเขตนึง
อืม แมน กับบ่ดกจังซั่นก็มี
อยู่ที่ดินอยู่ที่สภาพอากาศหลายๆอย่างเนาะคุณพ่อ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเป็นจังซั่นก็มี
อืมแล้วไอ้เรื่องแตกง่านี่เด้คุณพ่อ
บาดนี้เลี้ยงแตกงานี่ก็ อ่าบางสายพันธุ์ที่มันแตกได้เฮาก็ตัดต้นมันนี่แหล้ว
อืม
ตัดสูงตัดต่ำมันก็แตกหมด
ครับผม
เออคันคันคันพวกที่มันเป็นสายพันธุ์ที่มันแตกคันพวกสายพันธุ์ที่มันบ่แตกมัน เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะมันเป็นสายพันธุ์ที่อ่อนแอน่ะ
อ๋อ
ตัดไปก็โดนเชื้อราเชื้อหยังเข้าไปก็เฮ็ดให้เน่าให้เปื่อยก็เสียไปเลย
บ่ทนทาน
แม่น
อืม
นี่กันคือจังสายพันธุ์ตัวนี้เนาะนี่
อืมครับผมอ๋อนี่
พอกระตัด อ่านี่นี่นี่ตัวนี้ก็คือ
ครับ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 
มันเป็นเมล็ดพันธุ์เขาเรียกว่าอ่าเพชรดำเนินว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมนี่นะครับเบิ่งใกล้ๆอ๋อนี่ห้อยตัด
เออเป็นเป็นแขกนวลเพชรดำเนิน อืมนี่ห้อยตัดนี่
อ๋อพี่น้องเห็นบ่ครับอ่ะ
ก็บ่ได้พิถีพิถันอีหยังดอก
ก็ฟันชั่วโลด
ฟันมีแต่แววฟันปุดล้นแล้ว
อืมตัดไล่ตัดทีเดียวจบเลยครับนี่ห้อยตัดโอ้ยมันแตกอืม
อ่าตัดทีเดียวขาด อืม มันก็แตกออกจังซี่ละนี่นี่นี่
ครับครับครับ อืม
คันสายพันธุ์ที่มันบ่แตกนี่มันก็เน่าไปเลยเด้นี่
อืม
อ่านั่นแหละ
คือมันก็มีสายพันธุ์ที่ตัดแล้วแตกสายพันธุ์บางนี่ก็บ่แตกแม่นบ่คุณพ่อ
บ่แตกเน่าตายไปเลยก็ม
สิไปบอกว่าเออเฮ็ดจังซี่ตัดสิปุ๊บก็สิแตกเลยบ่แม่น
ี บ่แมนบ่แมนมันบ่ได้เป็นทั้งหมด
อ๋อมันก็คืออยู่ที่ว่าเฮาปลูกพันธุ์อิหยังไว้
อ่านั่นก็อีกวินั่นอีกอันอันนั่นก็อีกหนึ่ง
อืม
สองก็คือเกิดจากพื้นที่ที่มันบ่เหมาะสมที่มันสิแตกได้เช่นมันมี ภูมิอากาศที่บ่เหมาะสม เฮ็ดให้เกิดเชื้อราเกิดหยังเสียนี่พันธุ์ดีก็เน่าได้คือกัน
อืม อ
เออืทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะมีกระบวนการธรรมชาติของเขาน่ะนะ
ม ครับแล้วแล้วที่คุณพ่อตัดตัวเนี่ยครับอย่างในกอเนี่ยครับ
เออ
ตัดแล้วต้องมีท่าปูนหรือขอบอิหยังบัง
บ่ บ่บ่บ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยคันแนวมันสิเป็นได้นั่น
อ๋อตัด อ๋อ
อืมบ่ได้เฮ็ดหยังมันดอก
อืม
กาเรื่องหมู่นี้พ่อก็เคยเมืองอยู่ดอกน้ำคลิปน้ำหยังหมู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดมีหลายวิธีคือกัน
อืม
นั่นล่ะมันแล้วแต่ผู้ใดสิเอาใจใส่วิธีใดนั่นนะ
อืมครับครับครับ
แต่ว่าพ่อนี่เพิ่นเป็นคนค่อนข้างที่ อ่าเฮ็ดอีหยังก็สร้างต้องมองถึงความคุ้มค่าซะก่อน
ครับ
ในการเวลาที่เฮาเฮ็ดไปเนี่ย
ครับผม
อ่าผลที่ได้มาตอบรับมาเนี่ยมันคุ้มค่ากับเวลาที่เฮาไปทุ่มเทกับมันบ่
อ๋อ
ถ้ามันบ่คุ้มค่าเฮาก็บ่เอาละก็
ครับผม
ปล่อยไปจังซี่นะ
ครับ
พอจะเป็นคนจังซั่น
ครับ
บัดทีนี้สิพามาเมืองไอ้ไอ้ต้นพันธุ์ที่เขาบอกว่าเขาที่ว่ามันมันพัฒนาสายพันธุ์ของมันเองอะ
อืมครับครับ
จากการผสมพันธุ์ของต้นนั่นต้นนี้แมลงต่างๆมันผสมให้เฮา
ครับครับ ครับผม
บัดทีนี้มันออกมาเป็นสายพันธุ์ที่ดี
ว่าง่ายคือในเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเนี่ย มันก็มีบางเมล็ดพันธุ์ที่เขาเพาะขึ้นมาแล้วต้นที่มันโอเค แม่นบ่หรือว่า
แม่น
อืมมันที่มันแปลกหมู่ไปจังซี่
คือคือในหน่วยเดียวเนี่ย
ครับ
ตอนตอนในหน่วยเดียวตอนดอกมันบาน
ครับผม
พร้อมที่สิผสมพันธุ์นี่ จักแมลงจักชนิดไปตอม
อืม อืม
แล้วก็จักไปตอมมาจาก
อ่าครับครับ
อ่ามาจากโตสายพันธุ์
อ่าครับผม
ก็มาผสมกันได้นี่
อืม
อ่า ในหน่วยเดียวนี่เมล็ดออกมาจะบ่คือกันทั้งหมด
อืม
อืมบ่คือกันทั้งหมดนี่ล่ะออกมาจังซี่ก็มี
อืม
ไปคือแม่ก็มี
ครับผม
ไปในทางเลวเลยบ่เป็นหน่วยก็มี
อ๋อ
อ่านั่นแหละฉะนั้นก็บางคนเพิ่นก็ว่า อ่าหรือพ่อเองก็เคยเฮ็ดคือกัน
ครับ
ไอ้ที่ว่าไปแกล้งเขาให้เขา ให้เขาเป็นกระเทยให้เขาเป็นหน่วยน่ะนะไอ้ที่ว่ามันบ่เป็นหน่วยน่ะนะ
อ๋อครับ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  อ่าให้ว่ามันให้มันเป็นหน่วยดกหน่วยหยังกันสิบอกคุณพ่ออ๋อครับครับครับ
อ่าก็ แม่นแม่นนั่นล่ะก็เคยไปแกล้งแกล้งจังซั่นกับบ่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเด้
อืม
ต้นเป็นก็เป็นต้นบ่เป็นก็บ่เป็น
ครับครับไอ้ที่
อืมอันนี้เว้าเว้ากันความจริงๆเลย
อาที่พอเฮ็ดพอก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
แม่นเฮ็ดมาแล้ว
อ่า
อืมเฮ็ดมาแล้ว
อาโตได้ก็ได้อาโตเดาเสียตายก็มี
แม่นแม่นจังซั่นก็มี
อืม
อย่าจะไปยืนยันการันตีว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดโลดจังซี่ได้แม่นเลยบ่แม่นบ่บ่บ่เป็นทั้งหมดดอก
อืม อ๋อครับ
มันบางคนนะ สถานที่พื้นที่มันบ่เหมาะสม ตอกเข้าไปปุ๊บ มองหันมันมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่แล้วเชื้อราเขาเข้าไปในหันปั๊บก็ตายเลยก็มี
อ๋อ
อืมฉะนั้นก็อย่าไปมั่นใจ
จังสี่บอกคุณพ่อมันขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะบ่ครับเป็น
แม่นมีส่วน
หน้าฝนหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวจังซี่ครับ
ชื่นแฉะอ่าขาดดีที่สุดการเฮ็ดหมู่นี้ก็คือหน้าหนาว
อืม
การขยายพันธุ์พืชด้วยการตอนกิ่งทาบกิ่ง อ่าติดตาอีหยังพวกมื้อนี้นี่ฤดูกาลที่ฤดูกาลตอนที่ดีที่สุดคือเริ่มจากเดือนมีนา
อืม ครับ
มาฮอด มิถุนา
อืม
คันหลังจากมิถุนาเข้าไปกรกฎาสิงหาฝนสิเริ่มชุกสิบ่ค่อยดี
ครับผม อืม
ฝนตกมาน้ำฝนมันจะเข้าไปอุ้มอยู่ในตุ่มตอน
อืม
บางต้นบางสิ่งบางอย่างบางชนิดก็เน่าไปเลย
ครับผม
อย่างซี่บัดทีนี้คันเฮาเริ่มจากเดือนมีนาเนี่ยอากาศมันเริ่มอบอ้าวแล้ว พอเฮาห่อตุ่มเข้าไปปุ๊บมันก็สิเฮ็ดให้ออกหากได้เร็ว
อืม อืม
อืมแต่คันสิไปใส่วิธีการทาบกิ่งเปลี่ยนยอดติดตาก็สิบ่เหมาะสมบัดนี้อากาศมันอบอ้าว
อืม
เฮ็ดให้ยางไม้นั่นออกหลาย
ครับผม
อ่าเชื้อราก็เข้าง่ายจังซี่
อืม
นั่นแหละ บัดทีนี้ ติดตา เปลี่ยนยอดเสียบยอดอีหยังก็สร้างกันคันเฮ็ดประเภทนั้นนี่ดีที่สุดคือเริ่มจาก หมดฤดูฝน
อ๋อ
สิเข้าฤดูหนาว
ไอ้เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องตัดบะฮุ่งให้มันแตกงาแสดงว่าหน้าฝนนี่บ่ควรเห็นบ่คุณพ่อ
แม่นบ่ควรเฮ็ด
อืมคันคือตัดไปมีโอกาสเน่าสูง
เน่ามีโอกาสเน่าสูง
ถึงเฮาสิตัดท่าปูน แต่ว่า
กับเอาบ่อยู่ดอก
เพราะว่าฝนมาดินอุ่มน้ำ
แม่น
ก็อาจสิเน่ามาจากทางหากได้อ๋อ
แม่น อันนี้เฮาเว้ากันจริงๆจังซี่ล่ะอธิบายแบบหลอนๆเลย
ก็คือตาม ประสบการณ์คุณพ่อเลย
แม่นประสบการณ์ตรงที่เฮ็ดมาเลยแล้วก็
กล้าบอกเต็มปากเต็มคำเลย อืม
อ่าคือคือ คือธรรมชาติมันสิบอกเขาเองอะนะ
ครับครับ
เพราะว่าสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้เขาสิมีกระบวนการธรรมชาติของเขาอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อืม
ฉะนั้นอย่าไปฝืนเขาคันไปฝืนนี่มันได้ผลแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์ได้น่ะ
อืม
มันบ่คุ้มค่ากับ ที่เฮ็ดลงไป
ครับ
อืมสู้เฮาเฮ็ดไปตามกระบวนการธรรมชาติบ่ได้
อันนี้เฮากับมาเบิงที่คุณพ่อว่าครับแม่นบอกคุณพ่อ
แม่น
ไอ้ที่ว่าเอาเม็ดมาจากหน่วยเดียวกัน
มาจากหน่วยเดียวกัน
พอออกมาปุ๊บเอาต้นมาปลูก
แม่น
แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมานี่คือแตกต่าง
นี่แหละมันจะเป็นนาทีละนี่นี่นี่
อ๋อพี่น้องนี่ครับนี่นี่นี่
นี่ เนี่ย
อืม
เอาเม็ดลงดินพร้อมกันเลย
ครับ
กับต้นที่เราเห็นหน่วยเมื่อกี้นี่
อืม
นั่นแหละนี่ครูมันอีกต้นหนึ่งนี่
อ่าครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับอันนี้คือ
อืม
เป็นต้นสูง
แต่ว่าต้นนี้หนักหน่วยเจ้าของบ่ได้มาเมืองหลายเทื่อหลายมือเราก็เลยจังได๋ล่ม
อ๋อ
อืมต้นนี้ก็เป็นหน่วย
อ่าในใน
แสดงว่าต้นนี้นี่คือเขาไปในทางที่ดี
ครับผม
อ่า
อืม
นี่คือเป็นจังซี่
อันนี้คือพอมาจากหน่วยเดียวกันที่เขาเอาเม็ดมา
จากหน่วยเดียวกัน
คือเขา
ถอนมาจากแปลงนั่นล่ะ
เขาเอาหน่วยสูงมากินกินเสร็จแล้วเอาเม็ดมาเพาะไว้
แมน แมน
อ๋อ
อืม
แล้วแล้วแล้วพันธุ์แรกเลยพอมาจากไหนครับ
อ๋อตอนแรกเลยนี่ซื้อมาจากโคราช
ซื้อหน่วยหรือซื้อต้นครับ
ซื้อต้น
ต้นกล้ามันมา
ต้นกล้ามันมาเขาเพาะใส่ถุง
อ๋อ อ๋อ
ถุงหนึ่งสามสิบห้าบาท ซื้อเขามา
อ๋อ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอออยากเอาเห็ดไปแต่ปลูกเจ้าของก็เลยเอาเม็ดมาเพาะ
แมน แมน
อ๋อ โอ้ต้นไม้หลายเนาะคุณพ่อเนาะปลูกเต็มเลยนี่ครับ
อืม ก็เฮ็ดไปซะแล้ว
ต้นบักลินฟ้าอันนี้ต้นยังคุณพ่อนี่ นี่ต้นหนานี่
อันนี้นะ
ครับ
อันนี้เป็นไม้ต่างประเทศพะนะเพิ่นว่า
เออแนวแนวไหนครับนี่
ไม้ต่างประเทศ
ต้นต่างประเทศ
เออไม้ต่างประเทศเป็นไม้ประเทศใดบุนี่บ่ฮู้
อ๋อ
ไปไปเห็นแปลกๆแล้วก็เลย
อ๋อ
อ่าซื้อเม็ดเพิ่นมา
อ๋อซื้อเม็ดมันมา
เม็ดละยี่สิบห้าบาทเด้นี่
อ๋อ
เห็นเห็นเพิ่นถ่ายภาพบอกนะว่าต้นมันงามเพิ่นเอิ้นต้นเบาบับพะนะ
อ๋อ อ๋อเบาบับ
เออเบาบับ
อืมพี่น้อง
อืมต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้เบาบับเบาบับอันนี้ปลูกด้วยแล้วบ่ครับนี่
เออนี่แหละเบาบับ อันนี้บ่ทันถึงปีดอกนี่ปลูกวังเดือนพฤศจิกา
อืมพี่น้องหูจักบ่ครับนี่หูจักกับเมนมาเด้อครับนี่เบาบับเบาบับนี่ครับ
อืม เออ เบาบับ
เบาบับอืม
มันเป็นไม้ตระกูลชวนชม
อืมอ่ะ
อืมนี่ต้นหนึ่งคู่มัน
เอาไปเบิ่งบ่ฮุ่งครับพี่น้อง
เออ
มื้อนี้เฮาเว้าเรื่องบ่ฮุ่งครับ
ไอ้ไอ้เบาบับคู่มันต้นหนึ่ง
โอ้นี่ก็เบาบับกันบ่นี่
อ่าสองต้น
โอ้นี่ครับปลูกไว้
เนี่ยต้นหนึ่งปลูกพร้อมกันปลูกวังเดือนพฤศจิกานี่
ปลูกโซแนวเดียวตัวน้องคุณพ่อนี่เนาะ
ห่วย อันให้แต่เขาว่าแนวใดมันสิเป็นตะคือกับว่า
โอ้นี่ต้นเตี้ยตัวนี้
แม่นี่ละอันที่ว่านั่น้
โอ พี่น้อง
นี่
โอ้จุดินเลยตัวนี้หน่วยมันนี่เอ้ยพี่น้องเลย
อืม
นี่ครับ
นี่ต้นนี้แห้ง
อืมโอ้มันมันแตกงาน้ำตัวคุณพ่อ
อัน แตกงาตัว
อ๋อนี่คือพันธุ์มาจากหน่วยเดียวกันน่ะนะ
จากหน่วยเดียวกัน
โอ้
นี่นี่นี่มันมันสุกเก็บไปหลายแล้วนี่
โอ้พี่น้องเบิ่งครับนี่
อืมพี่หน่วยห้อยห้อยมันมันตั้งดินแล้วมันมันสุกเนี่ยเก็บไป
อืมนี่ อันนี้คือโมเมนต์ถ้าปลูกหลายต้นมันบ่เป็นต้นเดียวนอเดียว
บ่ต้นเดียวปลูกต้นเดียวแก้แด้ขึ้นมาแล้วมันแตกอันนี้ลีทิมซื้อเลยบ่แม่นน้อยๆเด้แหนงมัน
มันแตก อ๋อพี่น้องเบิ่งครับนี่โอ้หน่วยจูดินเลยพี่น้อง
อืม
หน่วยถือว่าดกได้เนี่ยเนาะคุณพ่อเนาะ
โอ้ยเก็บไปจะไม่พี่หน่วยควรหน่วยมันเก็บไปแต่พี่พี่นี่
อ๋อ
เก็บออกไปหมดนี่ ห่วยว่ามันเขาสิขายได้สองสามร้อยอยู่บ่ต้นเดียวๆน้อยๆนี่
โอ้พี่น้องนี่ครับ อืม
อืมนี่แหละ
เออมันหน่วยเฮาเอาเม็ดมาจากหน่วยเดียวมันก็บ่ได้เป็นคือกันเนาะ
จากหน่วยเดียวกัน บ่ได้คือกันทั้งหมดนั่นแหละถึงบอกว่า
อ๋อประสบการณ์เนาะคุณพ่อเนาะ
มันมันการกลายพันธุ์ของมันนี่มันกลายพันธุ์ไปได้ทั้งทั้งดีทั้งเลวกันยังวะ
อืม
อืมฉะนั้นอย่าจะไปยึดว่าโอ้ย ปลูกเม็ดมันบ่ดีดอกมันกลายพันธุ์แมน
ครับครับครับ
กลายนี่มันกลายไปทั้งดีก็ได้
อืม
นี่คือเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม
อืม
นี่แหละครับคุณพ่อพามาเบิ่งตามประสบ
ปลูกสุแนวตัวอันนี้ก็แนวบอกเข้าว่าบอกสมโอแดงเวียดนามเนี่ยนี่
อ๋อสมบูรณ์แดง
จักมันสีแดงบ่แดงบ่ฮู้ละ
อันนี้ซื้อมาเนาะครับนี่
ซื้อเขามาคือกัน
จักบาทแล้วคุณพ่อนี่
อืม
ซื้อพันธุ์มาจากบาทนี่
ตัวละสองร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้มันก็บ่ถือเนาะพันธุ์ใหม่ซุมื้อเนาะ
อืม บ่กันแนวแปลกๆเขาขายแพงตัว
อืม เออพี่น้อง หน่วยเดียวกันเนาะพันธุ์มันก็แตกต่างกัน
แตกต่างบ่คือบ่ได้คือกันทั้งหมดดอก
อืม สรุปก็คือไอ้บักฮุงเฮ็ดให้มันแตกงานนี่คือกับการตัดธรรมดาเนี่ยคุณพ่อเนาะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์เนาะครับคุณพ่อ
ฉะนั้น แม่น ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็เฮ็ดได้กับกับ
เออ
อ่าพืชสภาพพื้นที่ของเฮานำแหละ
ครับผม
อืมมันมัน มันสะอาดบริสุทธิ์บ่มันชื้นแฉะมีเชื้อโรคเชื้อราบ่หยังสิมันก็มีผลมีส่วนคือกัน
อืม ครับ อืม
อืมบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้เฮ็ดจังไดคือ
กังหันลม
เห็นเพิ่นเฮ็ดจังซั่นก็สิเฮ็ดได้คือเพิ่นมันบ่แม่น
ครับ
เฮาต้องทำความเข้าใจให้ได้อีหลีอืม
อืม
ถึงบอกว่า เอ่อ ไผก็สร้าง คือสิเฮ็ดเกษตรนี่คือเฮาก็ต้องเรียนรู้เรื่องเกษตรให้มันชัดเจน
ครับ
คืออยากเป็นครูนั่นล่ะก็เรียนวิชาครูให้มันชัดเจนมันก็จังสิสอบเป็นครูได้
อืม
อ่า ฉะนั้นต้องต้องเข้าใจอีหลี
ก็ที่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเมียนมาเนาะคุณพ่อเนาะก็มันก็บ่เสมอไปเนาะ
อ่า
ต้องเบิ่งว่าบ่ฮุ่งเจ้าของน่ะคือเป็นสายพันธุ์อีหยังเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
สองแล้วก็ว่าเออสถานที่ของเฮาน่ะมันเป็นแบบใดคือมันสิเกิดเชื้อราตายบ่สิเนาะคุณพ่อคุณพ่อ
อืมนั่นแหละ
อืม คุณพ่อผมบอกว่ามันมีสายพันธุ์อย่างนี้ว่าเออพันธุ์ที่อย่างคุณพ่อเคยเฮ็ดมาเนี่ยตัดไปแล้วเนี่ยมันแตกออกจังซี่
อ่าเท่าที่ซื้อเมล็ดเขามาเนาะ
ครับ
ไปขอมาก็ดี อ่าส่วนใหญ่มันสิแตกได้ดีคือเป็นบักฮุงพันธุ์พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
พันธุ์พันธุ์พื้นบ้านดังเดิม
อืม
อันนี้สิแตกแหนงได้ดี
อืม
ทนทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศ
อืม
อ่านั่นแหละเพิ่นเพิ่นจังนิยมว่าขั้นตอนก็คือต้องเรียกตอนจังซี่นะ
ครับครับครับ
บ่แม่นว่าบักฮุงอิหยังก็สิตอนโลดมันต้นเตี้ยอยู่แล้วสิไปตอนมันอิหยังจังซี่นะก็เฮาก็ต้อง
ครับครับ
วินิจฉัยไปตามสภาพจังซี่นะ
อืม
อืมศึกษาไปตามเรียนรู้ไปตามสภาพจังซี่นะ
อืม ก็คือบ่ฮู้พื้นบ้าน
อืม
ปั้นน่ะแตกง่ายดี
คันพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆนี่เท่าที่ที่ทดลองเฮ็ดเมืองก็สิมีฮอลแลนด์นี่ก็โอเคอยู่แตกตัดแล้วก็แตกได้คือกัน
พ่อ อื ม ตอนแรกคือลักษณะหน่วยออก
อ่าฮอน
กลมๆมนๆบ่ยาวเนาะ
แมนฮอลแลนด์นี่ก็สิมีสองฮอลแลนด์เด้มีฮอลแลนด์หน่วยยาวฮอลแลนด์หน่วยป้อม
อ๋อมีสองแบบ
แมนมีสองแบบตัวมี
ผมก็ว่าแต่มีแบบเดียวมนๆ
บ่ เอออันนี้อันนี้ก็หน่วยคล้ายๆฮอลแลนด์เด้นี่หน่วยตัวนี้แต่ว่าบ่แม่นฮอลแลนด์อันนี้เพิ่นเอิ้นเพชรอ่าแขกดำเพชรดำเนิน
อืม ครับ โอ
อืม้
แขกดำก็มีหลายย่อยมาอีก
เป็นเป็นแขกดำเออมีหลายอีกคือคือเพชรดำเนินนี่มันคือสายพันธุ์ที่เขาพัฒนาอยู่อำเภอดำเนิน อำเนินสะดวก
อืม
เขาก็เลยตั้งชื่อในอำเภอเขา
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวดำเนินยังนี่ครับมันเฮ็ดแตกงาได้บ่ฟันแล้วมันแตกงาได้บ่
แตกได้ตัวนี้ก็อันเดียวกันกับที่เฮาเมืองต่อมันเมื่อกี้แหละ
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋อ
อันอันอันนั้นก็แปลงเดียวกันเนี่ยเม็ดหน่วยเดียวกันเนี่ยนะ
อ๋ออันนั้นคืออ๋อ
เออพอดีมันไปเกิดน้ำผักอันนี้ก็เลยอยากตัดต้นมันทิ่มมานะ
อ๋อครับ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 อืม
อืมก็เลยตัดแล้วมันก็เลยแตกมาเอ้าก็แตกก็แตกคนโตว่าซั่นเนาะ
เออตัดกระเบื้องแล้วก็บ่ได้ท่าอีหยังแล้วเนาะบ่ได้ตัดที่ใหม่มันแตกเองมัน
บ่บ่ได้ท่าหยังดอกสิท่า สิไปท่าจังได๋ก็คนตัดถิ่ม
<laughs> บ่ได้
<laughs> บ่บ่ได้ไปท่ามันแหละ
เอา กันอยากแทงยอดก็อยู่ไปว่าติ
เออสิแตกกันได้ก็แตกก็มันก็เลยแตกให้เห็นจังซั่นล่ะ
เออก็เลยเก็บไว้เลย
เออ
โอ้
ก็ซั่นแล้วนี่ล่ะคือคือคือเฮาก็ต้อง ต้องเอาใจใส่น่ะนะ
ครับครับครับ
สังเกต
อืม
วิเคราะห์
มันก็บ่เสมอไปเนาะว่าพันธุ์แล้วมันสิ่แตกงาสิถ้าหยังครับมัน
บ อืม
บ่ถูกช่วงถูกฤดูหรือว่าพื้นที่มันบ่เหมาะสมมันก็บ่แตกมันก็เน่า
อืม
อืมอันนี้อิหยังคุณพ่อ
โอ้ เห็ดเฟียง
อ๋อ โอ้เห็ดเฟียง
บ่มี บ่มีเวลามาเก็บมันจักเที่ยเห็ดเห็ดเฟียงคักๆแล้วนี่
แม่นบ่แม่นเห็ดเฟียงบ่คุณพ่อ โอ้อันนี้คือเอามาแช่ไว้น้ำให้น้ำมันปรับสภาพน้ำบ่คุณพ่อที่ไหน
เออเอาเอามาปรับสภาพน้ำแล้วก็เป็นอาหารปลานำบัดนี้เฟียงเกิดเกิดหลายรุ่นแล้วเด้นี่เกิดเก็บไปหลายชุดแล้วเด้นี่
อ๋อมันก็ได้เห็ดเฟียงเกิดเลยพี่น้องโอ้ อ๋อ โอ้ยย่างไปบ่ได้ก็พอแต่ของกินเถอะ
อืม
อ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย มานี่ก็พ่อเห็ดเฟียงนี่คุณพ่อว่าเก็บกินไปหลายรุ่นแล้ว
มัน เก็บไปหลายรุ่นแล้วแกงไปหลายหม้อเหรอ
อ๋อ
อันนี้มันคิดจะได้เกิดผู้เดียวบ่นี่
อืม
เออ
ว่ามีหมูมีผวก
อืม
อ๋ออันนี้ก็ต้นหนึ่งพี่น้องนี่มันล่มไปก็ถึงมาจาก อันเดียวกัน
เออมาจากกันเดียวกันนี่ปลูกเป็นแถวมานี่แหละ
เม็ดไอ้ไอ้บ่แม่นเม็ดดิหน่วยเดียวกัน
หน่วยเดียวกัน
อืม
เออ
หน่วยเดียวกันมีสักสามร้อยเม็ดกับบ่ได้ว่า
บ่บ่ได้คือ
เพาะเกิดมาแล้วไปปลูกแล้วสิเป็นคือกันหมด
อ่าบ่ได้คือกันทั้งหมดดอกบ่ได้เป็นนำกันทั้งหมดดอก
อืม แต่ว่าคันเป็นพันธุ์ที่เขาพัฒนาโครโมโซมในห้องวิจัยหรือจากนี้มานี่เขาอาจสิเป๊ะๆแม่นบ่คุณพ่อ
คันเขาเฮ็ดด้วยเนื้อเยื่อนี่แม่นของเขาอยู่
อืมอันนั้นคือ
ยอมรับตัวนี้ที่เขาเฮ็ดมานี่เมืองของเขามาหลายที่หลายแปลงคือกันอันนั้นเป็นใดของเขา
อื
อันนั้นคือเขาอาจจะมีอหยังส่วนเป็นส่วนผสมส่วนประกอบอหยังก็บ่ฮู้คือกันนั่นแหละ
ม อ่าแต่ว่าอันนั้นก็คือสิชัวร์เลยแต่ว่าคันกรณีที่ว่าเอ่อเฮาเก็บเม็ดมาเพาะอาจสิมีอาจมียีนที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม แม่นเปลี่ยนแหละเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
บ่บ่ได้เป็นคือกันทั้งหมดดอก
สิดีหรือสิด้อยก็ว่ากันไป
อ่ามันมีทั้งดีทั้งด้อย
อืม
ก็ดีมันสิจักเปอร์เซ็นต์เฮาก็ต้องเฮาก็ต้องเรียนรู้กับมันแล้ว
อืม
มันสิสิเร็วจักเปอร์เซ็นต์เฮาก็เมืองเรียนรู้ไป
อันไหนมันด้อยเฮาก็บ่เอา
บ่เอาแล้ว
<laughs> เฮาก็เอาตัวมันดีอะเนาะ
แต่ว่าเท่าเท่าที่สังเกตมากก็สิไปทางดีละหลายกว่าถ้าเฮาเอาแม่พันธุ์มาจาก
ครับ อืม
แนวที่ดีนะ
ครับ
มันก็สิไปทางดีละหลายหลายเปอร์เซ็นต์กว่า
ขึ้นว่าของกินอันใดก็ดีเบิดมั้งคุณพ่อผมว่า
แม่นอยู่
<laughs> มันสิจะได้มันก็ให้มันได้กินหน่อยก็ถือว่าดี้ล่ะอันใดนี่
โอ ยบักเขียบนี่ก็
อืมบ่เขียบพี่น้อง
อืม
เออคันเขามากินไงเขากินแต่เนาะนก
ต้นตัวแบ่งกันกินไปตัว
อืม
อยู่นำกัน
นี่คุณพ่อผมดีอีกแล้ว
แต่ว่าเขากินเขาก็บ่กินซื่อๆดอกกินแล้วเขาก็คาบเม็ดไปปล่อยไว้
ขยาย ขยายให้เฮา
ขยายให้เฮา
โอ้ยต้นคุณพ่อมีต้นกาพันธุ์หลายคักเลยนี่
โดย ห้วยมีซุแนวแล้วล่ะนี่
อืมอันนี้อันนี้บักพร้าวอีหยังนี่
อันนี้ก็น้ำหอมต้นเตี้ย
อืม
<coughs> อืมน้ำหอมเตี้ยอันนั้นก็บักหมากเตี้ย
อืม
อืม แนวสูงๆปลูกบ่ได้ดอก เฒ่าแล้วมันขึ้นกินบ่ไหว
อาจจะสี่คุณพ่อคลิปนี้สรุปเนาะว่าเรื่องการตัดบะฮุงเนาะ
แม่น
เออก็ประมาณว่า ตัดก็อาจจะมีสำเร็จบ่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่บริบทของเฮาเนาะ
แม่น อืมอืมอืม
ขึ้นอยู่ช่วงฤดูกาลเนาะครับเนาะบ่แม่นว่า
ช่วงฤดูกาลแล้วก็สถานที่พื้นที่ของเฮา
ครับผม
อ่ามันมันมันอุดมสมบูรณ์ไปในในทางที่เขา สิใช้ชีวิตอยู่บ่จังซี่นะ
อืม
มันมันสิ่งที่มีชีวิตนี่สิเว้าให้ฟังว่ามัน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 บ่แตกต่างกันกับมนุษย์เฮาดอก
ครับ
ถึงมันจะเป็นพืชก็ได้
ครับผม
เอ่อคันมันอยู่ในสถานที่ ชื้นแฉะแออัดอหย่างจังซี่คือคือต้นไม้ใหญ่หลายเป็นโฮมบังจังซี่
อืม
มันก็สิบ่อยากเจริญเติบโตใด
ครับ
ก็คือคนเฮานั่นล่ะคนเฮาไปอยู่หม่องแออัดยัดเยียดคนหลายหรืออีหยังหลายอากาศบ่ดีเฮาก็บ่อยากอยู่แล้วก็บ่แข็งแรง
ครับผม
อ่ามันก็เป็นจังซั่นล่ะธรรมชาติของเขา
อืม อืม
คันเฮาเฮาฮู้จักศึกษาฮู้จักวิเคราะห์เข้าใจจังซี่แล้ว
ครับ
มันสิว่าเฮ็ดยากมันบ่ได้ยากดอกการเกษตรคันเฮาคันเฮาเข้าใจเขาอีหลี
ครับ
อืมบ่ยาก คันตามพอเฮ็ดมาว่ามันจังซั่นล่ะ
อืม ครับ
แต่กี้แต่ก่อนตาตาบ่เคยเรียนรู้กับมันบ่เคยอยู่กับมันนี่มีแต่ไปเรียนรู้ทางอื่นไปเมืองสวนนั่นแน่ไปเมืองสวนนี่แน่ไปจักว่าไปไสต่อไปไสอันนั้นบ่เกิดจักเที่ย
อืม
อืมกำลังมาเกิดมาเห็นมาเป็นได้กินเนี่ยก็คือย้อนว่าเฮามาอยู่กับเขา
ลุยเลย
ลุยเลยแล้วก็ตั้งใจมึงอันไหนเป็นจังไดอันไหนเป็นจังไดอันนี้ชีวิตของเขาอยู่แบบใดจนซุมื้อนี้เข้าใจแล้วว่า
อืม
อ๋อเทิงหมดเขามีกระบวนการธรรมชาติของเขา
ครับ
ฉะนั้นอย่าสไปพยายามฝืน
อืม
อืมอย่าไปฝืนให้เขาผิดธรรมชาติ
ครับ
การผิดธรรมชาติแล้วปุ๊บ คือบอกง่ายๆอย่าไปคิดแทนเขาอย่าไปคิดแทนเขาปล่อยปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาแน่
ครับ ครับผม ครับ
อืม
อ่าพอดีผมได้ยินว่าคุณพ่อมีองค์ความรู้เรื่อง เฮ็ดบ่ฮุ่งที่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สิเป็นตัวผู้ตัวแม่เนี่ย เฮ็ดจังไดสูตรว่าสิปลูกมาแล้วสิเป็น ตัวแม่ทั้งหมดนี่ว่าผมว่า อี พี หน้าคลิปหน้าผมว่าสิมาขอความรู้พ่ออีกเลยบ่ครับนี่
อ๋อได้
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเตรียมสิเตรียมล่องหาสิหาต้นน้อยต้นพันธุ์มาให้มึงมาให้สังเกต
ครับผม อืมครับผม
ว่ามันเกิดไปแล้วใหญ่ไปแล้วมันสิเป็นตัวผู้ลักษณะของหากมันสิเป็นจังซี่ อ่ามันใหญ่ไปแล้วมันสิเป็นตัวแม่ลักษณะของหากมันสิเป็นจังซี่
อืม ครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเตรียมไว้ให้มึง
คือปัญหาของผมนี่ผมเจอเองครับเพราะว่าผมปลูกมาแล้วปุ๊บ เจอแต่ตัวผู้ผมก็บ่เข้าใจว่ามันมันมันเบิ่งแบบใดมันมีวิธีเบิ่งหรือว่ามันมีวิธีเฮ็ดให้ว่า เอาไปปลูกแล้วเนี่ยมันสิบ่เป็นตัวผู้เปิดมาจากเป็นตัวเมียหรือเป็นหยังกระเทยผมก็บ่ค่อยฮู้เนาะ ก็เลยว่าเห็นว่าคุณพ่อมีองค์ความรู้ตรงนี้แล้วว่าคลิปหน้าผมอาจสิมาขอความรู้คุณพ่ออีกทีนึงครับ
อืม แต่ว่าความรู้ตัวนี้ก็บ่แม่นความรู้เฮาไปเรียนมาจากวิชาการเกษตรดอก เฮาเรียนรู้มาจากประสบการณ์จากการสังเกตจากการเอาใจใส่นี่แหละ
อืม อืม
หนึ่งจดจำมาจากคนโบราณโบราณเพิ่นพาเฮ็ด
อืม
สองเอามา ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองเพิ่มเติม
ครับ
เพิ่นเฮ็ดจังซั่นหมายความว่าจังไดเพิ่นจังเฮ็ดจังซั่น
อื
อ่ามันมีความหมายจังไดนี่แหละสิอธิบายถูกฟัง
ม ก็คือเอามาวิเคราะห์เนาะ
แม่น
จากผู้เฒ่าพาเฮ็ด
แม่น
แล้วก็เจ้าของมาลองเฮ็ดเบิ่งเอง
อ่า
อืม
คืออยากรู้ความเป็นจริงของมันจริงๆอ่ะมันคืออีหยังสินะ
เราเป็นไปตามคือจังผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดบ่คุณพ่อ
แม่น
โอ้ครับพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยอธิบายให้ฟังดอก
อืมครับครับ
อืม อืมก็ถามเพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่อธิบายหล่อนจังซี่ดอก
อ่ะ อืมอ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปหน้าเด้อครับเด้ออย่าลืมกดติดตามครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการอ่าสังเกต
อืม อ่า สังเกตอืม
อ่าครับสังเกตบกฮุ่งครับมะละกอเฮานี่แหละครับว่ามันสิเป็นตัวผู้หรือมันสิเป็นตัวแม่หรือ
อืม
มีวิธีที่ว่าปลูกมาแล้วต้องเป็นมันใช่เป็นตัวแม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้น อืมเดี๋ยวอีพีหน้าครับเดี๋ยวเฮาสิมาขอความรู้จากคุณลุงดินดำหรือคุณพ่อประพันธ์เฮานี่แหละครับคลิปนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมาสิขออนุญาตขอบคุณคุณพ่อนะครับแล้วก็ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้หรือคุณพ่อมีอิหยังฝากไว้บ่ครับคลิปนี้ครับถ่ายคลิป
ก็บ่ทันมีดอกเอาไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันื
อ มครับผม
เว้าพื้นเรื่องมีน่ะมันหลายโพดดอก
องค์ความรู้เนาะคุณพ่อเนาะ
อ่า
ผมขอ
ประสบการณ์ที่เฮ็ดมานี่เพราะว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าอีหยังดอกคือมันเกิดมาได้ นอกจากเฮาตั้งใจใส่
อืม
ตั้งใจ คือว่าง่ายๆว่าเอาใจใส่มันนะ
ครับ
มันก็เลยได้ฮู้
ก็คือองค์ความรู้ที่สิมาเนี่ยก็คือจากประสบการณ์จากของล้วนๆเลย
อืม จึงหมดทั้งหมดเลย อืม
อืมอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณคุณพ่อเท่านี้ครับผม
อ่า ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ โอเคครับพี่นาอีกคลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับเรื่องของบกฮุงคือเก่าอย่างแหละครับ สวัสดีครับ